3 ไม้เลื้อย ดอกสีชมพู ม่วง ทำซุ้มบังแดด คลายร้อน ปลูกง่าย โตไว ฟอกอากาศ บ้านสวย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้ดอก ควรปลูกไว้ที่บ้าน โดยในวันนี้แอดมินได้นำ 3,000 ไม้เลื้อย ดอกสีชมพู สีม่วง ปลูกไว้ประดับหน้าบ้าน สามารถใช้ทำซุ้มบังแดด ช่วยกรองฝุ่น เสริมสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย มาฝากทุกท่านกันค่ะ จะมีพันไม้เลื้อยอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ 1. พวงประดิษฐ์ พวงประดิษฐ์หรือต้นเครือออน มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดเป็นพันไม้เถาขนาดใหญ่ เลื้อยพันต้นไม้อื่นได้ไกลถึง 10-15 เมตรเลยค่ะ ปลายกิ่งทอดห้อยลงมาตามลำดับนะคะ และกิ่งก้านจะมีขนละเอียดสีขาว เวลาออกดอกก็จะออกเป็นช่อย่อยเป็นกระจุก มีใบประดับเป็นสีม่วงอมชมพู ดอกย่อยก็จะมีสีขาวขนาดเล็กแต่ว่าหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ เวลาเขาจะผลัดใบและออกดอกนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายนค่ะ และจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนกิ่งและปักชำ ส่วนใหญ่นะคะจะพบขึ้นตามป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง ปัจจุบันนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับตามรั้วบ้าน หรือปลูกเป็นซุ้มไม้เลื้อย เพื่อให้ร่มเงา เพราะสามารถนำมาตกแต่งบ้านทำให้บ้านดูสวยงามร่มรื่น และเพิ่มบรรยากาศในสวนนั่นเองค่ะ 2. เล็บมือนาง เล็บมือนางมีถิ่นกำเนิดในเอเชียเขตร้อนทั่วไป จัดเป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งขนาดกลาง เวลาเขาโตนะคะ เขาก็จะเลื้อยพาดพันไปกับต้นไม้ต้นอื่นๆ ยาวได้ประมาณ 5-10 เมตรแต่กิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มหนาทึบ เถาอ่อนก็จะเป็นสีเขียวตามลำต้นนะคะ ใบเรียวยาวออกดอกเป็นช่อและออกดอกสีชมพู จากนั้นก็จะเปลี่ยนจากสีชมพูเข้มไปจนถึงแดง ส่งกลิ่นหอม สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด การตอนกิ่ง หรือเอาเง่าไปปลูกก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าต้องฝังให้ลึกนะคะ ประมาณ 4 นิ้ว ต้นเล็บมือนางเขาจะชอบกลางแจ้งชอบแสงแดดจัดๆแบบเต็มวันนะคะ ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง และจะเจริญเติบโตได้ดีในดินปนทราย หรือดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี แถมยังเติบโตได้เร็ว และเขาจะเลื้อยขึ้นเป็นพุ่มตามร้านที่เตรียมไว้ให้เขา ในปัจจุบันนิยมปลูกเป็นซุ้มไม้เลื้อย หรือปลูกตามแนวรั้วเพื่อประดับบ้านนั่นเองค่ะ และไม้เลื้อยต้นสุดท้ายคือพวงชมพูค่ะ พวงชมพูมีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง พบมากในประเทศเม็กซิโก เป็นพันไม้เลื้อยขนาดกลาง จัดเป็นไม้เถาเลื้อยที่มีเถาเนื้ออ่อนขนาดเล็ก แต่ว่าตรงส่วนโคนจะแข็งแรงมาก ลำเถาเป็นสีเขียวอ่อน และเถาจะเลื้อยได้ยาวไกลถึง 5-12 เมตร โตเร็ว ใบดกมาก และลักษณะใบมีลักษณะคล้ายใบโพธิ์ ออกดอกเป็นรูปหัวใจเล็กๆ 5 กลีบ บางทีก็มีสีขาว บางทีก็มีสีชมพู แก่บ้างอ่อนบ้างสลับกันไปค่ะ ตรงปลายช่อนะคะก็มักจะยืดตัวใบ เป็นมือเกาะเกี่ยวสิ่งอื่นๆ เพื่อเป็นการพยุงตัวของต้นนั่นเองค่ะ พวงชมพูนะคะถือเป็นไม้เลื้อยที่มีดอกสวยสีเย็นตา ออกดอกตลอดทั้งปีดกในช่วงฤดูร้อน ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด การตอนและปักชำกิ่ง เขาจะชอบและต้องการแสงแดดมากค่ะ ต้องการน้ำปานกลาง เจริญเติบโตได้ดีในดินแทบทุกชนิดที่มีความชื้นพอสมควร ปัจจุบันก็นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป ใช้ทำเป็นซุ้มบังแดด หรือปล่อยให้เลื้อยตามแนวรั้ว ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับ 3,000 ไม้เลื้อยดอกสีชมพูที่ช่องของเรานำมาฝากในวันนี้ ถือว่าไม่ปลูกไว้ที่บ้านไม่ได้แล้วนะคะ หากใครชอบต้นไม้แนวนี้ต้องหามาปลูกไว้สักต้นเลยค่ะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาวิดีโอของเรา ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาที่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าอยากรู้เรื่องต้นไม้ชนิดไหน ก็เขียนแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังวิดีโอของเราจนจบนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ และอยากดูวิดีโอเนื้อหาดีๆต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามกดกระดิ่งนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ